น้องสายฟ้าจะตีลังกา เอาเลย พุ่ม <laughs> โอ้ย เออ โอ้ โอ้ ไปตีอยู่พ้นหมุนโอยู่พ้นอยู่พ้นนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละครับครับครับ อ่าตีกลับอีกตีกลับตีกลับ กลับกลับกลับตีกลับ อ่า อ่าถึงสี่ไหม อ่า อ่าอ่าอ่า ตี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 มองนั่นมองนั่น โอ้เก่งเว้ย ครับครับครับผม ครับครับครับเดี๋ยวพอไปเบิ้ง ไปใส่ อ๋ออยู่นี่บ่เอาไปไป ตีตีตี ระวังเบิ้งไอ้ายนำเด้อ เอาเลยติดกาเลยโอ้ โอ้ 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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้ายนำได้ เมื่อย <laughs>